ทิศทางราคาทองคำนะคะรวมไปถึงคำแนะนำการลงทุนในทองคำกันนะคะ พูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณพันงามอารยาวุฒินะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ส จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณพันงามค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปริชาติ
ค่ะสำหรับช่วงที่ผ่านมาเราเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำนะคะ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้เกิดอะไรกันขึ้นคะสำหรับราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นไป
ค่ะ
high ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ปิดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบจุดหกสี่ นะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นนะคะ ก็เป็นผลจากค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่ชะลอการแข็งค่าลงมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแรงซื้อทองคำเข้ามานะคะ เมื่อเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถยืนเหนือแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ได้นะคะ นอกจากนี้ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ แต่ในช่วงท้ายตลาดก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ออกมาดีนะคะอย่างเช่นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนที่พุ่งขึ้นมา
อืม
ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นมา
อืม ค่ะ
เก้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เลยทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นเร็วอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำต่อไปนะคะ
อืมค่ะค่ะแต่ว่าเช้าวันนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังมีการปรับตัวยังยืนอยู่ในแดนบวกกันต่อได้เนี่ยนะคะแนวโน้มวันนี้นี่จะเป็นยังไงกันต่อคะ
ค่ะสำหรับแนวโน้มในช่วงนี้เรามองว่ายังแกว่งไซด์เวย์ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึงหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็อยู่ใกล้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเป็น
ค่ะ
เส้น moving average สองร้อย วันนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าสามารถที่จะผ่านเส้น moving average สองร้อย วันบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าบริเวณนี้ไม่ผ่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะคะ สู่แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะแนวรับวันนี้ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนแนวต้าน
แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ มอง sideway ในกรอบนี้นะคะ
ค่ะค่ะมีคำแนะนำยังไงสำหรับนักลงทุนกันบ้างคะ
ค่ะ ก็คือในช่วงนี้ยังเป็นลักษณะที่แกว่ง sideway ในกรอบนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเข้าซื้อในบริเวณแนวรับนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วก็ปิดทำกำไรเมื่อใกล้ถึงแนวต้านนะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ
ค่ะปัจจัยที่ต้องติดตามหลังจากนี้ล่ะคะ
สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมี ถ้าเป็นทางฝั่งยูโรโซนเนี่ยมันจะมีตัวเลข อัตราเงินเฟ้อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องติดตามดูนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อของทางด้านยูโรโซนจะเป็นยังไงนะคะในในวันศุกร์แล้วก็มันจะมีผลในเรื่องของนโยบายการเงินของทางด้าน
ค่ะ
ธนาคารกลางของยุโรปนะคะว่าจะออกมาผ่อนคลายมาตรการทางการเงินอีกหรือไม่นะคะส่วนทางด้านสหรัฐนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีจำนวนผู้ขอรับการการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ยอดขายบ้านปิด
ค่ะ ค่ะ
ที่รอปิดการขายนะคะแล้วก็จะมีวันศุกร์นะคะมีดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกนะคะแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยมหาลัยมิชิแกนนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องติดตามดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะว่าจะออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไหมนะคะถ้าดีกว่าก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อไปนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดัน
ค่ะ อืม ค่ะ ตัวกดดัน
ราคาทองคำได้อีกนะคะ
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์ทางด้านรัสเซียกับยูเครนก็ต้องติดตามนะคะแต่อันนี้จะเป็นปัจจัยบวกนะคะถ้าหากว่ามีสถานการณ์ความตึงเครียดมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ น้ำหนักระหว่างตัวเลขเศรษฐกิจและก็สถานการณ์ระหว่างความตึงเครียดในของรัสเซียและยูเครน ตรงนี้นี่ให้น้ำหนักด้านไหนมากกว่ากันคะ
ก็ ให้น้ำหนักในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์มากกว่านะคะ
อืม อืม
ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าหรือว่าอ่อนค่านี่ก็จะมีผลกับราคาทองคำค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพันงามค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพันงามอารยาวุฒินะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะคะ ก็ให้กรอบนะคะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ส่วนแนวต้านค่ะ ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ในขณะที่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สี่สิบสี่ เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็เป็นการปรับตัวบวกขึ้นไปเนี่ย สองดอลลาร์แปดสิบ เซนต์ ส่วนราคาทองคำบ้านเรานะคะ ตอนนี้ทองคำแท่งค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ติดลบไป ห้าสิบ บาท แล้วก็ราคาทองทองรูปพรรณนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ติดลบไป ห้าสิบ บาท จากนี้ไปติดตามนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะประกาศมาทั้งคืนวันพฤหัสและคืนวันศุกร์นะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะก็เกิดเปรียบเทียบในเรื่องน้ำหนักนะคะ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกับน้ำหนักของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐให้น้ำหนักฝั่งของสหรัฐเป็นหลักนะคะ เพราะว่ามีผลต่อในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน หรือว่าในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ